สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป bi weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกันนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์เนาะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์มากเลย ใครเห็นใครก็ชอบนะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างเยอะนะ ให้คุณได้เลือก คนที่เข้ามาเนี่ยเขาสามารถเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู ถ้าสมมติว่าเป็นชาวธาตุไฟเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูเนาะ แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีเมถุนได้เหมือนกัน เรามองว่าตัวของคุณเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจเลือกคนที่อยากจะคุยด้วยมากที่สุดนะ ยังมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ enjoy กับการที่แบบ เปย์นะคะ ใช้เงินซื้อของแลกความสุขมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ขวนขวายกับการมีความรัก เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยได้มีความรักมาแบบเต็มที่ละ ได้มีความรักตัวเองนะคะ แล้วก็มีความรักจากหลายๆคนน่ะที่เข้ามาให้คุณทั้งครอบครัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันมาแบบเต็มอิ่มที่สุดละ คุณไม่รู้สึกว่าขาดหรือว่าต้องการความรักความสนใจจากใคร คุณน่ะรู้ดีถึงคุณค่าในตัวเอง รู้ว่าตัวเองอ่ะสมควรที่จะได้สิ่งที่มันดีที่สุดเป็น the best นะคะ ตอนเนี้ยมันก็เลยเป็นการที่คุณเนี่ยพยายามที่จะไตร่ตรองนะคะ คิดถึงข้อดีข้อเสียของบรรดาคนที่เข้ามา แต่ว่าตัวของคุณน่ะก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่พอ มันไม่พอเลย ถ้าสมมติว่าอยากที่จะเป็นแฟน อยากที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบจริงจังอะรู้จักกันแค่เนี้ยไม่พอนะคะ คุณอยากที่จะรู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้มันออกแนวแบบรู้จักผิวเผินน่ะนะคะ เป็นเหมือนช่วงโปรโมชั่น ทุกคนก็พยายามทำตัวเองให้ดูดีใช่ไหม ไม่มีใครหรอกที่จะแบบ โผล่นิสัยออกมาให้เห็นนะว่าเป็นยังไงในช่วงเริ่มแรกอะเนาะ ในบรรดาคนที่เข้ามาเนี่ย มันมีคนที่เรารู้สึกนะว่าคุณกับเขาอะมี connection บางอย่าง คุณเองก็รู้สึกถูกชะตากับคนคนนี้มากเป็นพิเศษนะคะ รู้สึกว่าคุยกับคนคนนี้แล้วอะทุกอย่างมันดูไม่ยากเลย ทุกอย่างมันดูลงตัว ดูมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน คนคนนี้นะคะ เขาอะเป็นคนที่เจ้าสำอางมากเลยนะ ดูแลตัวเองเก่ง เป็นคนที่คิดการไกล ชอบทำธุรกิจ เป็นคนที่ออกแนวแบบเก่งรอบด้าน รู้ทุกเรื่องเลยอย่างเงี้ยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่นิ่งเงียบ ออกแนวแบบน้ำนิ่งไหลลึกนะคะ รู้จักการวางตัวดี มันเลยทำให้เขานับถือเคารพคุณมากๆเลยอะนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะพัฒนาสูงมากเลยนะ เพราะเขาเองอ่ะก็พร้อมที่จะลงแข่งในแมตช์นี้ในการที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ เขาพร้อมแหละที่จะต่อสู้นะคะ ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับคุณแหละว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะเลือกใครคนไหนมาเป็นคนคุยของคุณแบบจริงจังสักทีนะคะ ตอนนี้เราอ่ะมีโอกาสในการเลือกนะคะ ก็ขอให้คุณลองดูข้อดีข้อด้อยอะไรอย่างเงี้ยของคนที่เข้ามาไปก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเนาะ เพราะว่ามันมี choice มากเกินไป เราต้องพยายามตัดออกทีละหนึ่งนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้น ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักค่อนข้างดีมากนะ มันมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่ คนรักดูแลเราดี ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ แพงแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะพยายามหามาให้ ถ้าสมมติเขาทำได้นะคะ เป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขอะคุณถูกเติมเต็มอย่างเต็มที่ด้วยความรักความอบอุ่นจากคนรักนะคะ เขาเป็นคนที่พิเศษมากๆสำหรับคุณนะ มันมีเคมีที่มันเข้ากันมากๆอะความรู้สึกระหว่างคุณสองคนน่ะมันผูกพันกันมากๆ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ จริงจังอะมัน มาจากในใจแบบแท้จริงอะนะคะ ต่างคนน่ะ ต่างก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของกันและกัน คุณทั้งสองคนน่ะพร้อมที่จะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะดีหรือว่าจะร้าย ขอแค่ยังมีกันและกันอยู่ข้างๆอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะ มันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดใจจังเลยอ่ะ เป็นเพราะว่า เสน่ห์ที่มันแรงเกินไปของคนรักของเราที่ทำให้มีใครหลายๆคนน่ะที่อยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักเขา ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ รู้สึกหึงหวงมาก ไม่อยากให้ใครได้แบบเห็นคนรักของเรา ไม่อยากให้ใครได้เข้ามาทำความรู้จักคนรักของเราอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งที่ความจริงแล้วคนรักของเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเล่นตอบนะ แค่คนรักของเราแบบนั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้แหละว่าใจเขาอะอยู่กับเรา เรารู้ว่าเขาจริงจังกับเรา แต่เราเองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกหึงหวงไปได้อะนะคะ ตรงเนี้ยที่เราอาจจะต้องระวังนิดนึงนะ อย่าไปพยายามที่จะแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะชวนให้เขามีปัญหากับเราอะนะ เราต้องใช้สติให้มากๆ แล้วก็ปากของเราอะระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้มันไวเกินกว่าสมองของเรา เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอะ คำพูดที่มันออกไปแล้วอะเราไม่สามารถเรียกมันกลับคืนได้ ต่อให้คนรักของเราเขาจะปากเขาอะจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรรู้ว่าเราไม่ได้คิดอะไรมาก แต่บางทีอย่างเงี้ยคนเรามันก็คือเขาสามารถพูดได้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ข้างในเขาอาจจะคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นอะสิ่งที่เซฟที่สุดคือเราต้องตั้งสติก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป มันจะได้ไม่เป็นการทำลายจิตใจของทั้งสองฝ่าย เพราะคนรักของคุณอะคือเขาก็รักคุณมากๆ เขาไม่ได้คิดว่าจะมีคนอื่นหรือว่าไม่ได้คิดที่จะแบบเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาเลย ต่อให้มันจะมีคนที่ดีกว่าคุณ ต่อให้มันจะมีคนที่รวยกว่าคุณเข้ามาก็เหอะ เนี่ยดูสิเขาก็ยังอยู่กับคุณอะยังมีความแบบซื่อสัตย์อะนะคะ ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าคุณเองก็ต้องพยายามที่จะ เหมือนมีการบอกตัวเองอยู่เสมอว่าคุณเองก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าใคร คนรักของคุณเขาเห็นตรงนี้ของคุณเขาถึงได้อยู่กับคุณนะคะ คุณสองคนน่ะ แคร์กันมากๆเลยนะ แคร์กันรักกันแบบแท้จริงจริงใจ มันมีเหมือนกับ deep emotional bond นะคะ ระหว่างคุณสองคนที่มันเชื่อมกันเอาไว้อะ คุณยอมรับในความต่างของกันและกัน แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน อันนี้คือสิ่งที่มันดีที่สุดเลยในความสัมพันธ์ ส่วนใครนะคะที่กำลังรอข่าวดีเรื่องการมีน้องอยู่ อยากที่จะมีน้องมากๆรอมานานอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสสูงมากเลยนะ ที่ตอนนี้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเรา สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกที่เราได้เลย Desire เป็นช่วงที่มีเสน่ห์แรงมากๆนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบ อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ Very soon นะคะ ใครที่กำลังรออยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตของเราสักที ไพ่บอกแล้วนะว่าเขากำลังจะเข้ามานะคะ อดทนรออีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็มาแล้ว Retreat การคุยกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ย บางทีก็คุยกันจนเกินเวลาเนาะ จนทำให้ ตัวของคุณน่ะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมกับคนคนนี้มันถึงได้ดูแบบง่ายจังเลย ทำไมมันถึงได้ดูแบบ ลงตัวมากๆนะคะ เรารู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลืมทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกลืมทุกอย่างที่อยู่ในหัวของคุณไปหมดเลย เหมือนเวลามันหยุดลง แล้วก็ตัวของคุณอะรู้สึกว่าคนคนนี้มันมีความใช่นะ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าต่อให้ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกสักใครสักคนที่มาอยู่ในความสัมพันธ์ด้วย แต่เราก็ยังอยากให้คนคนนี้อยู่ในชีวิตของเราต่อไป Chemistry คุณกับเขาจะได้มีโอกาสกระชับความสัมพันธ์ให้แนบแน่นกว่าเดิมนะ มันมีแรงดึงดูดระหว่างคุณสองคนสูงมากๆเลยอะ มีเคมีที่มันตรงกัน คุยในเรื่องเดียวกัน อินกับสิ่งที่มันเหมือนๆกัน เลยทำให้มันไม่มี dead air ไม่มีอะไรที่มาทำให้รู้สึกว่าไม่อยากคุยกับคนคนนี้ต่อแล้ว หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะหลีกเลี่ยงการเจอหรือการคุยกับคนคนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ ไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Glory ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของคนทั้งคู่เลยนะ มันเป็นความภาคภูมิใจที่คุณสามารถบอกได้เลยว่า เฮ้ยเนี่ยเราทำมันมาด้วยกันที่จะพาความรักมาได้ไกลขนาดนี้ ผ่านทั้งร้อนผ่านทั้งหนาวมาด้วยกัน แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันรักกันแบบนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลง Wedding นะคะ ในคู่ที่ยังเป็นแค่แฟนกันอยู่ คุณสองคนจะได้มีการพูดถึงการขยับขยายความสัมพันธ์ให้ไปข้างหน้ามากขึ้นเนาะ เช่นในเรื่องของการแต่งงานอะไรเงี้ย ตอนนี้อาจจะมีการเริ่มคุยกันกับครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะ เข้าไปคุย เข้าไปแบบบอกว่า เอ้ยเนี่ยเรามีความคิดแบบนี้แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นสเต็ปแรกอย่างเงี้ยก็ได้ Love yourself first นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถให้กับตัวเองได้ แล้วก็ให้กับคนรักของเราได้เนี่ย มันก็คือการที่เราอะต้องรู้ว่าเราต้องรักตัวเองก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แล้วก็เราเคารพตัวเองมากอะมันจะทำให้เราอะสามารถที่จะ รู้อะว่าเราควรที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดอะ เรารู้ว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่มัน healthy กับเรา ความสัมพันธ์แบบไหนที่มัน toxic นะคะ มันไม่ใช่ว่า คุณอะจะต้องยอมทุกครั้ง จะต้องเป็นฝ่ายให้ตลอด หรือว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายรับตลอด ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ ที่คุณสามารถที่จะเผื่อแผ่ความรักไปให้อีกคนรักของคุณได้ คุณรู้ละว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์ที่ดีอะ มันควรที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทั้งให้ทั้งรับนะ ทั้งสองฝ่ายเลย ไม่ใช่ว่ามีคนนึงที่ให้ มีคนนึงที่รับอยู่อย่างเดียวนะคะ Release your ex นะคะ ระหว่างคุณสองคนเนี่ยไม่มีความลับต่อกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อใจ ไม่มีเรื่องไหนที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันสั่นคลอนไปได้ อันนี้ก็คือการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกนะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์มันไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าเก็บไปเครียดเนาะ ฟังสนุกๆกันไป ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's Tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ